เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
9:13 น.โฆษกรัฐบาลเผยนายกรัฐมนตรีสั่งจับตาสัปดาห์แรกสถานบันเทิงดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ไม่เกินเวลา 23 นาฬิการ้านไหนทำผิดปิดหน้าร้านแอบเปิดหลังร้านจับกุมยึดใบอนุญาตหากพบเจ้าหน้าที่เอี่ยวให้เอาผิดทางวินัย 9:25 น.อนุชานาคาสายมั่นใจ 21 สสกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสออกจากพรรคพลังประชารัฐไม่กระทบเสถียรภาพรัฐบาลมั่นใจอยู่ครบวาระรอพลเอกประวิตรหารักษาการเลขาธิการพรรคก่อนเลือกตัวจริง 9:38 น.สมาคมค้าทองคำประกาศราคาคงที่ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 28,650 บาทขายออกบาทละ 28,750 บาททองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 28,136 บาท 96 สตางค์ขายออกบาทละ 29,250 บาท ล่าสุด 9:54 น.กทม.ค่าฝุ่น PM 2.5 ไม่เกินมาตรฐานตรวจวัดได้ 14-37 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรดัชนีคุณภาพอากาศส่วนใหญ่อยู่ในระดับดีมาก
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup